JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของแม่พิมพ์กระดาษนะครับสิ่งที่ต้องมีนะครับจะต้องเป็นกระดาษวาดเขียน1แผ่นนะครับแล้วก็กระดาษอาจจะเป็นนิตยสารก็ได้นะครับ1แผ่นนะครับแล้วก็สีโปสเตอร์นะครับถ้าไม่มีก็ใช้สีน้ำนะครับแล้วก็จะต้องมี กรรไกรนะครับสำหรับตัดเป็นรูปภาพด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยครับ อันดับแรกนะครับนักเรียนจะต้อง นะครับ ตัดกระดาษนะครับให้เป็นรูปภาพนะครับที่ต้องการก่อน เดี๋ยวครูจะตัดเป็นรูป ปลานะครับ ตัดให้เป็นรูปปลาก่อนนะครับ คุณครูจะทำออกเป็นแนวใต้ทะเลนะครับ เป็นรูปปลา วาดเลยนะครับวาดให้สวยงาม นะฮะ จากนั้นนะครับเราก็ใช้กรรไกรเนี่ย นะครับตัด เอาเฉพาะที่เป็นรูปปลาเท่านั้นนะครับ เสร็จไปแล้วครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะครับจากนั้นนักเรียนต้องมีนี่ด้วยนะครับนักเรียนต้องมี กระดาษกาวนะครับกระดาษกาวไว้ทำอะไรนะครับไว้สำหรับสกอตเทปก็ได้นะครับสกอตเทปเล็กๆครับไว้สำหรับจับนั่นเองนะครับแบบนี้จับแบบนี้นะครับแปะลงไป นะครับแล้วก็ ให้มีแผ่น สำหรับเวลาเราดึงขึ้นนะครับแม้เราปั๊มลงไปปุ๊บนะครับแล้วเราก็ดึงขึ้นมานะครับคุณครูได้1ตัวแล้วนะครับต่อไปคุณครูจะทำเป็น ก้อนหินนะครับใต้ทะเลนะครับเราก็วาดล่างไปเลยนะครับ ให้มันเป็นเหมือนก้อนหิน ตัดไปตามที่เราล่างไว้เลยนะครับหรือว่าจะไม่ต้องล่างนะครับถ้าใครมีความสามารถในการตัดนะครับ ครูก็ได้แล้วก้อนหินนะครับ ต่อไปนะครับเป็นสาหร่ายทะเล สาหร่ายทะเลเนี่ย ก็จะยากหน่อยนะ เอาเป็นคล้ายๆปะการังก็ได้เนาะ ตัดไป เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะครับ โอเคครับเราได้แล้วสาหร่ายทะเล โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลงมือ พิมพ์กันเลยพิมพ์สีกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะต้อง เอาสีออกมาจาก นี่ก่อน สีพุ่งออกมา นี่นะครับสีของเรา ต้องมีพู่กันใหญ่ด้วยนะครับนักเรียน ครับใช้พู่กันเล็กแล้วมันจะช้านะครับเราจะต้องใช้พู่กันใหญ่ ในการทาสีนะครับ พู่กันเล็กเราไว้แต่งเติมได้นะครับนักเรียนนะครับเราจะใช้พู่กันใหญ่ ในการทาสีนะครับเดี๋ยวครูเท ไว้ล้างพู่กันก่อนนะครับ โอเค โอเคนะครับ จากนั้นเราเริ่มนะครับผมครูใช้สีแดงนะครับก่อน ถ้าสีแข็งนะครับนักเรียนนะครับ นักเรียนใช้น้ำอุ่นนะครับเติมลงไปได้เลยนะครับแล้วก็ คนนะครับคนให้สีเขาเนี่ยระบายละลายนะครับละลายออกมา ใช้สปาสีแดงนะครับ ทาลงไปเลย ใช้น้ำช่วยหน่อยนิดนึงอย่าใช้น้ำเยอะนะครับใช้น้ำช่วยนิดนึงนะครับลูก อย่าใช้น้ำเยอะนะครับเดี๋ยวมันกระดาษทะลุนะครับ กระดาษให้ดีเป็นกระดาษมันก็ได้นะครับกระดาษนิตยสารนะครับที่มีความมันๆนะ สีมันจะได้ไม่ซึมลงไปนะครับ ใช้น้ำช่วยนะครับ เราลองมาดูกันก่อนว่าจะเป็นหรือเปล่านะครับ เราก็ดึงขึ้นมาโอเคได้อยู่ได้อยู่นะครับได้อยู่ไม่นักเรียนไม่ต้องไปเอาสีไปทานะครับได้แค่ไหนเอาเท่านั้นนะครับได้แค่ไหนเอาเท่านั้นนะ ปล่อยเลยนะครับปล่อยเขาเป็น texture สีของเขาเลยนะครับ เป็น volume เลยจะไม่ติดเรื่องของเขาเลยนะครับมันเป็นงานพิมพ์นะครับเห็นไหมไอ้ตรงสีขาวนี่ก็เหมือนใต้ท้องเหมือนปลา โลมาเห็นไหมครับ ใช้สีเหลืองบ้างนะครับ ล้างพู่กันให้สะอาดนะครับก่อนจะใช้อีกสีหนึ่งนะครับล้างพู่กันให้สะอาดนะครับ ก่อนที่เราจะใช้อีกสีหนึ่งนะ เห็นไหมครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับว่าสีเขาจะ ติดไม่ติดเยอะนะครับงานพิมพ์นะครับนะเราจะเอา texture ในเรื่องของสีที่ติดบนกระดาษมันจะเป็นอารมณ์นะอารมณ์ในภาพที่มีความสวยงามคนละแบบกับที่เราจะวาดหรือถมสีลงไปนะครับ อยากให้เข้มก็ใส่สีเยอะๆนะครับอยากให้พิมพ์อ่อนๆก็ใส่สีอ่อนๆนะครับ จัดวางองค์ประกอบภาพดีๆนะครับเวลาพิมพ์ลงไปเนี่ยนะครับนะ จัดวางองค์ประกอบภาพดีๆนะครับ เห็นไหมมาสองสีนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาทำ โขดหินนะครับ โอเคนะครับโขดหินของเรา อย่าลืมทำมันนี้นะครับอย่าลืมทำตัวจับนะครับจับ เดี๋ยวเวลาเราหยิบขึ้นมามันจะลำบากนะครับนะ โอเคนะครับ ใช้สี ดำนะครับ วาดทีแปรงลงไปนะครับเวลาเราปั๊มเนี่ยเขาจะเป็นรอยทีแปรงที่เราวาดเลยนะครับเดี๋ยวนักเรียนดู เห็นไหมครับเห็นไหมเขาจะเป็นรอยทีแปรงที่เราวาดเลยนะครับ ต้องมีผ้าคีริ้วไหมนักเรียนนะ สำหรับเช็ดมือ อยากให้สีอ่อนก็ใส่น้ำเยอะๆนะครับเนี่ยแต้มสีดำทีเดียวแล้วก็ ใส่น้ำเยอะๆนะครับ ครับ จากนั้น เราก็ใส่ สลายลงไปนะครับ ใช้สีเขียวนะครับ เน้นนะครับต้องเป็นกระดาษมันๆนะครับถ้าเป็นกระดาษที่ด้านๆนะครับนักเรียนจะต้องทาให้ชุ่มเลยนะครับ เพราะว่ากระดาษเขาเนี่ยจะดูดน้ำเต็มที่เลยแต่ถ้าเป็นกระดาษมันๆเนี่ยนะครับอย่างปกหนังสือที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยนะครับเขาจะไม่ดูดน้ำนะครับเพราะมีความมันอยู่ นะครับ เห็นไหมครับถ้าเราไม่มีตัวดึงเนี่ยมันจะลำบากเห็นไหม นะให้ดีเราต้องใส่ตัวดึงไปด้วยนะครับ ยังได้อีกยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่นะ ครับ ใช้น้ำเปล่าลูบเลยก็ได้นะครับอยากได้สีอ่อน น้ำเปล่าลูบไปนิดนึง ไหมครับ ไม่อ่อนเกิน มันแห้งเร็วนะครับถ้าแห้งเร็วปุ๊บมาปั๊มมันไม่ติดนะครับ ต้องใส่ให้ชุ่มๆนิดนึงนะครับนะ เห็นไหมครับเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็มาใส่ตาปลากันนะครับใช้พู่กันเติมต้อง ช่วยเสริมเติมแต่งได้นะครับไม่ผิดนะครับนะ ใส่ตาปลาลงไปนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับง่ายๆเลยนะครับนักเรียน โอเคนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับนี่ก็คือผลงานที่ทำจากแม่พิมพ์กระดาษนะครับวันนี้ก็ สวัสดีครับ